จากกรณีที่ตำรวจชุดคลี่คลายคดีแถลงปิดคดีการเสียชีวิตของดาราสาวคุณแตงโมภัทรธิดาพร้อมกับนำคลิปวิดีโอความยาว ยี่สิบห้า นาทีมาเผยแพร่ไทม์ไลน์การเสียชีวิตนะครับ ทำวิดีโอขึ้นมาเลยครับแล้วช่วงหนึ่งเนี่ยมีการนำบาดแผลขนาดใหญ่บริเวณต้นขาด้านในเอามาโชว์ ตำรวจเปิดเผยว่าเป็นแผลที่เกิดจากการถูกใบพัดเรือบาดแล้วก็เปิดรูปเปรียบเทียบเคสที่ต่างประเทศด้วยที่บอกว่ามีผู้เคราะห์ร้ายถูกใบพัดเรือชนิดเดียวกันปั่นขา เมื่อทำการเย็บก็พบว่ามีลักษณะบาดแผลเหมือนกันกับแผลของคุณแตงโมจึงเชื่อได้ว่าบาดแผลนี้ถูกใบพัดเรือปั่น ตำรวจแถลงวันนั้นเลยนะครับว่าเป็นแบบนี้นี่ต่างประเทศก็มีนี่เป็นคลิปวิดีโอที่ตำรวจเข้ามาแถลงกัน ต่อมาครับเพจ Facebook Drama Addict โพสต์ภาพบาดแผลซึ่งเป็นภาพเดียวกับที่ตำรวจเอามาเปรียบเทียบในคดีของคุณแตงโมนะครับพบว่าภาพดังกล่าวภาพนี้ครับ คือถูกนำมาจากเว็บไซต์ต้นทางคือ Stroke Sentinel ของอังกฤษนะครับพร้อมกับระบุข้อความว่าเป็นภาพข่าวในปี สองพันสิบเก้า เหตุเกิดที่ประเทศอังกฤษตามเนื้อข่าวเนี่ยระบุว่าเป็นหญิงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีระหว่างที่กำลังเต้นรำในงานสังสรรค์ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองสตราฟฟอร์ดวันที่ ยี่สิบ กันยายนระหว่างเต้นรำอยู่จู่ๆก็เกิดแผลยาวขนาด สามสิบ เซนติเมตรเป็นแผลที่ถูกของมีคมบาดที่ขาขวาโดยไม่รู้สาเหตุว่าเกิดจากอะไรหลังเกิดเหตุคนในงานก็รีบพาเธอไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจก็ไปไล่ตามกล้องวงจรปิดหาสาเหตุว่าแผลมันเกิดจากอะไรกันแน่ ซึ่งทางเพจ Drama Addict ก็ระบุว่าดูภาพแผลคุ้นๆไหมครับ นี่นะฮะเป็นบาดแผลที่ตำรวจ เอาภาพนี้ไปใส่ในคลิปวิดีโอแถลงสรุปสำนวนคดีของคุณแตงโมแล้วก็บอกว่าเนี่ยมีการแบบโดนบาดแผลโดนแบบใบพัดเรือซึ่งหลายคนก็บอกอ้าวก็ต้นทางเขาบอกว่ามันเกิดขึ้นที่งานเต้นรำบนบกอ่ะมันจะเป็นใบพัดเรือได้อย่างไรเอาภาพมาแถลงแบบนี้ถือว่าเป็นการให้ข้อมูลเท็จหรือไม่ หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวของ Drama Addict ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์และตั้งคำถามถึงความน่าเชื่อถือของตำรวจไทยในการทำคดีนี้อีกครั้ง ตำรวจก็เลยบอกว่าวันนี้จะแถลงตอนแรกบอกว่าจะแถลงบ่ายสามโมงนะครับแต่ว่ามาสายอีกครั้งครับมาจริงๆเกือบสี่โมงแถลงสั้นๆครับสาระสำคัญในวันนี้ก็คือขอโทษที่นำเสนอคลาดเคลื่อนเอาภาพบาดแผลจากข่าวต่างประเทศมาคือเสิร์ช Google มาเนี่ยแหละเพราะว่าที่เอามาโชว์เนี่ยคือแค่อยากจะโชว์ให้เห็นบาดแผลรูปตัว เอส เท่านั้นไม่ได้จะสื่อว่าภาพที่เอามาโชว์เป็นแผลที่เกิดจากใบพัดเรือ สุดท้ายตำรวจก็ย้ำว่าไม่ว่ายังไงก็ตามเรื่องนี้เนี่ยต่อให้ภาพมันผิดมันก็ไม่ได้มีผลต่อสาระสำคัญของสำนวนคดีอยู่ดีคุณแตงโมโดนใบพัดเรือ ซึ่งการแถลงข่าวเกิดขึ้นสั้นๆนะครับจังหวะที่นักข่าวพยายามจะถามต่อปรากฏว่าทีมตำรวจก็เดินออกไปทันที เกิดคำถามขึ้นมากมายครับที่ไม่มีคำตอบ ขณะที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เดินทางมายื่นหนังสือร้องเรียนต่อนายกแพทยสภาให้ตรวจสอบแพทย์นิติเวชในคดีของคุณแตงโมที่ให้ความเห็นและก็คำวินิจฉัยว่าแผลที่ขาขวาของคุณแตงโมเนี่ยเข้าได้กับใบพัดเรือ ซึ่งคุณอัจฉริยะบอกว่าตัวเองมองว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่บาดแผลจะเกิดจากใบพัดเรือตามที่ระบุ นอกจากนี้ตำรวจนำภาพบาดแผลที่เป็นเหตุการณ์คล้ายกันเกิดขึ้นที่ต่างประเทศมาหลอกประชาชนทั้งประเทศซึ่งภาพนั้นสำนักข่าวต่างประเทศยืนยันแล้วว่าเป็นภาพบาดแผลที่เกิดจากมีดไม่ได้โดนใบพัดเรือ ตนไม่เชื่อสิ่งที่ตำรวจแถลงและสงสัยว่ามีคนทำให้ถึงแก่ความตายอาจจะเป็นการฆาตกรรมอำพราง โดยวันพรุ่งนี้ตอนบ่ายโมงจะเดินทางไปยื่นเรื่องต่อ ดี เอส ไอ ให้รับคดีนี้เป็นคดีพิเศษครับ